ตอนเสื้อใหม่ของไทซัน
นี่ไงเสื้อใหม่ของเราสวยอะเป้า
เฮ้ยเสื้อตัวเก่าดูดีกว่าอีกนะ
หวายก็เสื้อตัวเก่ามันจะกระแลขาดนี่นา
มาให้แสนดีชุนให้ก็ได้ เหมือนกระโปรงของแสนดีนี่ไง
ไม่เอาหรอกไฮโซอย่างไทซันไม่ชอบของมีตำหนิ
อ๋อในหนังสือเขาบอกว่ากว่าจะผลิตเสื้อมาสักตัวต้องทั้งย้อม ทั้งเย็บ ทั้งตัด สารพัดทั้งไอความร้อน และสารเคมีที่ออกมาจากโรงงาน สะสมมากๆในอากาศก็จะทำให้โลกระบายความร้อนไม่ได้นะ
เชอไม่สนหรอกเรื่องพวกนี้โอ้ยปังปอนพูดอะไรก็ไม่รู้เพ้อเจ้อชะมัดญาติเลยเอ้า <laughs> โอ้ยทำไมมันถึงได้ร้อนแบบนี้กันล่ะเนี่ยถ้างั้นต้องกดน้ำกินซะหน่อยโอ้ยน้ำยังร้อนขนาดนี้เลยอ่ะ นี่แน่โมโห เจ้าปีศาจความร้อนแน่จริงโผล่ออกมาตัวตัวกันดิ เฮ้ยฉันไม่ได้หมายถึงแกนะ อุ้ยเฮ้ยอย่า
อ้าวไปโดนอะไรมาแล้วนะ
ฉันรู้แล้วว่าเวลาโลกร้อนที่มันทรมานแค่ไหน
เสื้อผ้าของไทซันน่ะขาดหมดเลยอะ
ต้องซื้อใหม่ละมั้ง
ตายไว้กรีดไม่เอานะเดี๋ยวโลกจะร้อนไปกว่านี้แสนดีป่าชุนให้หน่อยนะ
อะไรนะยันทั้งตัวเนี่ยนะ
นะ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 ขอร้อง
ฮะ